เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ หลายครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม คลิปนี้ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ครูโด่ง จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยนะครับ ใครมีเหรียญ 25 สตางค์2 พ.ศ.นี้ครูโด่งรับซื้อนะครับ ครูโด่งรับซื้อ 1,000 ถึง 3,000 บาท 1,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์2 พ.ศ.นี้ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่าง ด้านล่าง คือสถานที่ติดต่อนะครับ ติดต่อมาที่โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น Line ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นี่นะครับผม2ช่องทางนะครับ ใครมีเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งแนะนำนะครับ เพราะว่าหลายคนแอดเข้ามาเป็นเพื่อน เพื่อให้ครูโด่งรับเป็นเพื่อนก่อน แล้วถึงส่งรูปภาพมา ทำให้เขาเรียกว่าเพื่อนของครูโด่งนี่เต็มไวมากเลย เอาอย่างนี้ใคร มีเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ พอแอดเข้ามาปุ๊บส่งรูปภาพเข้ามาเลยนะครับ ส่งรูปภาพหรือวิดีโอเข้ามา เป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งยืนยันว่ารับซื้อแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญนั้นปุ๊บครูโด่งก็จะรับเป็นเพื่อน แล้วก็มาพูดคุยตกลงเรื่องราคากันเอาแบบนี้เนาะเพราะว่าพอคนเข้ามาแอดเป็นเพื่อนพอครูโด่งรับเป็นเพื่อนเต็มไวมากเลยนะครับ แล้วก็กว่าจะลบ แต่ละท่านออกได้นี่ ต้องใช้อยู่ประมาณ 5-6 ขั้นตอนเนี่ยหนึ่งท่านใช้เวลา 5-6 ขั้นตอนนี่ ก็เสียเวลาค่อนข้างเยอะเอาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์ ทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่ 9 2 ปีพ.ศ.นี้คือปี 2542 และ 44 ของครูโด่งต้องยอมรับนะครับ2 พ.ศ. นี้ครูโด่งไม่มี ขออนุญาตใช้เหรียญปี 41 มาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีปี 42 และ 44 ที่เป็นทองเหลือง ยืนยันนะครับครูโด่งยังรับซื้อจริง 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่สภาพเนาะ นี่นะครับผม 42 และ 44 เฉพาะ 2 ปีพ.ศ. นี้เท่านั้นนะครับ ปีอื่นๆเนี่ย ครูโด่งยังไม่รับนะครับ เนื่องจากว่าครูโด่งก็มีหลายเหรียญและปี 30 นี่ครูโด่งมี เกือบ 30 เหรียญเนี่ย ก็คือตอนที่ไม่มีก็ทยอยซื้อนะครับ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยมาประกาศรับซื้อนะครับ ใครมีปี 42 และ 44 ครูโด่งรับซื้อนะครับ ติดต่อมาช่องทางที่ครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ยืนยันว่าเรารับซื้อจริง วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ บางพื้นที่มีฝนตก ฟ้าคะนอง หนาวบ้าง ลมแรงบ้าง ลมกระโชกบ้าง ก็ดูแลนะครับ ถ้าฝนตกฟ้าร้องหนักๆ อย่าออก สถานที่กลางแจ้งนะครับ ก็ให้อยู่ ในร่มเอาไว้ แล้วก็ระวังเรื่อง ฟ้าฝน ฟ้าผ่าด้วยอะไรด้วย ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.